สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ มาเบิ่งวิธีการเลือกซื้อทุเรียนการเบิ่งทุเรียน ครับ อ่า พบกับเสี่ยบิ๊กครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านทุเรียน อ่า การเลือกซื้อทุเรียนเฮ็ดจังไดครับ
ครับ มีคนถามมาหลายเทื่อแล้วครับ ว่าซื้อทุเรียนซื้อแบบใดมันจังสิสิถูกต้องนะครับ
ครับ
การซื้อทุเรียนซื้อแบบใดสิถูกต้องผมก็สิมาอธิบายมานี่ครับ
แล้ว ต้องต้องเบิ่งจังแบบใดครับ
ทุเรียนนะครับ มันก็นี่ครับ ตรงเบิ่งรูปทรงสีทุเรียนเด้อครับ
ครับ
มันสิมีหนาม มีหนาม มีหนามห่างๆ มีหนามใหญ่ๆด้วยครับ
ครับ
ถ้าเฮาไปซื้อ เฮาไปซื้อแบบสีมามันบ่แม่นทุเรียนนะครับ มันเป็นบักหมี่ครับผม บักหมี่นี่บักหมี่ครับ บักหมี่บ้านเฮาอย่าไปซื้อเด็ดขาดเด้อครับ บักหมี่ครับ แต่สิซื้อทุเรียนให้ซื้อเป็นแบบสีครับ
ครับ
ได้กินแท้ครับ ทุเรียนครับ
เขาเบิ่งจังไดครับ น้ำมันห่าง
หนามมันห่างครับ
ขันน้ำทีที
ถ้าน้ำทีๆเป็นอันนี้ครับ นี่บักหมี่ครับ
อ๋อ
ผมน้ำสิเป็นจังซี่ครับ
ปักมี อ๋อครับ
ครับเนื้อสิเป็นจังซี่
โอเคครับจบการนำเสนอ
สิถือบ่บ่ถือกันครับ
<laughs>
มีคนถามมาหลายอย่างแล้วครับ
ครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ
วันนี้ก็สิได้คลายเอ่อข้อสงสัยครับ
นี่ครับนี่แหละครับ วิธีการเบิ่งทุเรียนครับ
เบิ่งง่ายๆครับง่ายๆเลย
จำไว้ครับ น้ำห่างๆน้ำใหญ่ๆนี่บัก
บ่ต้องคิดหลายครับเบิ่งง่ายๆได้กินแท้ครับได้กินแท้
บักทุเรียนครับกับน้ำทีๆนี่ บักมี่แท้ๆครับนะครับจังใดก็ได้กินทุเรียนแน่นอนครับคันซื้อตามวิธีนี้
โอเคครับ